แก้ทรงเสื้อแบบมีซับใน
ช่างหนึ่งแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ต Harley Davidson ครับผมเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไง ยังแจมครับผม งานนี้ยกไหล่ไล่ทรงใหม่ครับก็ reset ทรงใหม่เลยตั้งแต่ยกไหล่หน้าอกอะไรเอาเข้าหมดเลยครับลำตัวความยงความยาวเอาขึ้นนะเนี่ยต้องตัดต่อใหม่หมดเลยครับก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆเหมือนกันครับ เนี่ยเดี๋ยวช่างหนึ่งส่งของให้ครับเสร็จเรียบร้อยครับรอแน่งานนี้ครับคือลูกค้าวัดจากแบบนะช่างหนึ่งก็ confirm จากแบบลูกค้าอีกทีหนึ่งลูกค้าไม่ได้ส่งแบบมาด้วยแต่ว่าช่างหนึ่งบอกว่าให้ไปวัดตรงนี้ยังไม่ถูกจุดอะไรประมาณนั้นช่างหนึ่งจะไป confirm งานทีหนึ่งพอลูกค้าไปวัดแล้วส่งมาให้ช่างหนึ่งก็ดูแล้วโอเคประมาณนั้นถ้าช่างหนึ่งเจอข้อติดใจสงสัยอะไรเนี่ยช่างหนึ่งก็จะถามลูกค้าโดยตรงทันทีเลยครับพอประมวลผลเสร็จเรียบร้อยก็นะโดยประสบการณ์นะก็ลงมือทำครับผม
ครับลูกค้าจากกำแพงเพชรครับส่งเสื้อแจ็คเก็ตแบบมีซับในครับ Harley Davidson นะครับก็ตัวนี้ช่างหนึ่งก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าช่างหนึ่งทำเคยทำมาเยอะแล้วว่างั้นเถอะแต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะของผ้าแบบเวสต์พอยต์หรือว่าผ้า canvas ประมาณนั้นนะ แต่มีซับในก็คุยงานนะก็คือมียกไหล่ไล่ทรงใหม่ไล่แขนให้ใหม่นะแล้วก็ไล่ลำตัวใหม่ทั้งตัวแล้วก็ตัดต่อความยาวขึ้นอีกครับลูกค้าแบบส่งแบบมาให้ลูกค้าบอกอยากได้แบบ เหมือนกับชงชายมันเต๋อๆอะไรสักหน่อยเลยประมาณนี้น่ะเหมือน กางเกงเหมือนเสื้อแจ็คเก็ตแบบ แฟชั่นเท่ๆอะไรประมาณนั้นน่ะช่างหนึ่งก็จัดให้ครับช่างหนึ่งก็ดู เบื้องต้นแล้วก็งานนี้ต้องรื้อซิปนะที่จริงช่างหนึ่งไม่ค่อยชอบรื้อซิปนะแต่ก็เป็นต้องรื้อนะเพราะว่า มันจะต้องปรับความยาวขึ้นนะแต่ว่าช่างหนึ่งก็ คุยกับลูกค้าว่ามันขึ้นได้จำกัดนะได้แค่ประมาณ1 นิ้วเองนะครับเพราะว่ามันจะติดตรงกระเป๋าเนาะ ก็ลูกค้าก็โอเคตามนั้นก็ได้เท่าที่ได้นะมันอยู่ที่ดีไซน์ผ้าเสื้อด้วยถ้าดีไซน์เป็นแบบไหนนะครับคือมีข้อจำกัดแบบไหนก็มันก็ทำยากก็เสร็จเรียบร้อยครับอย่างที่เห็นครับยกไหล่ไล่ทรงใหม่ครับก็คือไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นจริงเสื้อมีซับในในเวลาแก้เนี่ยมันจะต้องทำทีเดียว2ตัวนะมันเหมือนกับการทำงานทีเดียว2ตัวเลยแต่มันซับซ้อนอยู่ข้างในอีกอ่ะ นะก็พอได้ปล้ำกันแหละ ภาษาใต้ก็พอได้ปล้ำกันแหละ ทำข้ามวันแหละ ตัวหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยครับส่งงานไปเรียบร้อยครับลูกค้ารอใส่เสื้อหล่อๆได้เลยจากกำแพงเพชรลูกค้าสนใจจะใช้บริการนะครับทั่วประเทศไทยนะครับก็ add ไลน์นะครับก็คือ LINE ID เนี่ยช่างหนึ่ง NUNG 7955ครับก็คุยงานส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลมาให้ช่างดูได้ถ่ายด้านนอกด้านในด้วยก็ได้ยิ่งดีครับผมเพราะช่างจะได้ประเมินค่าแรงและประเมินหลายๆอย่างให้เพราะแต่ละรุ่นมันดีไซน์มาไม่เหมือนกันถ้าดีไซน์มันไม่ยากช่างหนึ่งก็คิดค่าแรงตามไม่ยากไปนะถ้าดีไซน์มันยากก็จะคิดค่าแรงเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ
ครับสนใจใช้บริการก็ติดต่อบ้านเขียวครับ NUNG 7